ความเชื่อมั่น
สายบันเทิงครัวน้ารามน้าราม
ในเขตอุตสาหกรรมเป้าหมาย
มาแรงเนี่ยน้ารามจะแกงเห็ด บ่ฮู้อยากกินเห็ดหยังนะมาเดี๋ยวนี้
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
อันนี้คือเห็ดมงกง
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายก
เห็ดมงกงเห็ดมงกง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
<laughs> อันนี้คือเห็ด
ภายหลังการเข้าร่วมประชุมนิเคอิฟอรัม
ไข่ อาถรรอยากกินอะไรหยังบ่ฮู้มาแรงนี่อีเรียกเมนูไหนก่อนเดียวครับ
กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น การเยือนในครั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้แสดงวิสัยทัศน์และเน้นย้ำความร่วมมือของไทยกับทุกฝ่ายเพื่อ
อีเรียกเมนูไหนก่อนเนาะ <laughs> อันนี้เห็ด
ผลประโยชน์
กระดง
ซึ่งมีผลลัพธ์เป็นที่น่า
กระดงไข่เหลืองกระดงไข่ขาว
ประโยชน์ต่อประชาชนไทย
อันนี้เห็ดไข่
นายกรัฐมนตรีเชื่อว่าการฟื้นฟู
เห็ดไข่
จำเป็นต้องเดินหน้าควบคู่
เห็ดไข่น้ำยม
สร้างความสมดุลของทุกสรรพสิ่ง
เหมาะขนาดพอด
ยั่งยืนโดยเสนอประเด็น
เห็ดไข่
ที่ไทยเชื่อ
เห็ดกระดงอ่า
ภาคเอเชีย
เอานี่ก่อนดีกว่าเอานี่เก็บไว้แกงพุงพระเจ้า
ท้าทายส่วนการพบหารือกับนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นทั้งสองฝ่ายให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนประเด็นต่าง
อ่ะมาแกงเห็ดกันเลยครับ ครัวน้าลำน้าราม
ๆวันนี้ที่ลานแฟชั่นฮอลล์ชั้นหนึ่งศูนย์การค้าสยาม
พริกดิบ จะไข่กลมก่อแล้วก็ ส้มปล่อย
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เหมาะขนาดเห็ดไข่ <laughs> เห็ดกระดง
พร้อมกล่าวปาฐกถาพิเศษใน
มาตำน้ำพริกกันเลยครับ มีพริกมีหอม พริกหอมจะไข่แล้วก็
ท้องถิ่นดิจิทัล
พริกหอมจะไข่
จากข้อมูล
ห้า
รัฐในการพินิจเชิงวิเคราะห์เชิงลึกในโครงการ จี ไอ จี ไอ
อ่าเอาเห็ดลงไปก่อนครับ
มีรายได้และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
แกงเห็ดแมลงนี่
ได้กระบือเป็นทรัพย์สินของตนเอง
ช่วยกันเนี่ยช่วยกันทำช่วยกันกิน
รวมถึงสนับสนุนให้เกษตรกรมีส่วนร่วมในการรวมกลุ่ม
อ่า นี่แกงเห็ดแกงเห็ด
สำหรับการจัดกิจกรรมที่อำเภอเลาขวัญได้มอบกระบือจำนวนสามสิบตัวให้แก่เกษตรกรที่อยู่ในโครงการธนาคารโคกระบือ
เปิดแฟบเปี้ยโอ้โห ตอนนี้น้ารามจะเป็นคนมาตำน้ำพริกครับ ตำกระเทียมมัน
จำนวน สามสิบ ราย นอกจากนี้ยัง
ตำพริกครับ
เนื้อเครื่องในเลือดเนื้อ
พริกหอมขาวหอมแดงจะไข่
ที่ไม่สุกเข้าไปใน
ทั้งหมดทั้งมวลตำให้เลือกเลือกครับ
มักพบในผู้ป่วยโคการติดเชื้อที่
ตามด้วยป่าห้าน้ารามครับบอดปุ๊สุนบุญ
ทำให้สูญเสียการได้ยินซึ่งเป็นที่มาของ
อ้าวตำน้ำพริกเลือกเอาห้าลงไปเลยหนึ่งช้อนตวง สวกปุ้นสวกเพ่ พอครับห้าน้ารามมันเลือกอยู่แล้ว เอาละครับต้มเห็ดนี่จัดเหมือนนะตำน้ำพริกเลือกร้อยพอดี โคตรน้ำพริกใช่เลยครับ นี่ คนให้เข้ากัน คนให้ปลาร้ามันแตก เหมาะขนาด แกงเห็ดแกงเห็ด เห็ดกระดง เห็ดกระดงหรือว่าเห็ดมงกง เห็ดมงกงเห็ดมงกง เอาละครับ เหมาะขนาด หอมหอม หอมปลาร้ารามครับ ปลาร้าน้าราม นี่ ล่างคกใส่ไปเลยพ่อม เห็ดมันสุกอยู่แล้วครับ กลมก่อครับ อันนี้คือกลมก่อ กลมก่อครับอะไรอย่างก็ ส้มปล่อย กลมก่อกับส้มปล่อยเอาส้มปล่อยใส่ไปเลยครับ นี่ น้ำเดือดเต็มที่แล้วส้มปล่อยลงไปเลย ส้มมะ ตามด้วยกลมก่อครับ กลมก่อใส่ไปเลยครับ กลมก่อลงไปส้มปล่อยลงไปกับปิดไฟเลย เรียบร้อยละ เรียบร้อยบริบูรณ์บำปิดแก๊สครับ ตักใส่ถ้วยไปเสิร์ฟ นี่ เรียบร้อยบริบูรณ์บำ แกงเห็ด ฝีมือน้าราม เห็ดกระดง ตักใส่ถ้วยไปเสิร์ฟครับ ว้าวเรียบร้อยครับ แกงเห็ดกระดงฝีมือน้าราม อ่า อันนี้ส้มหมูตะคืนกินบ่เสียงเอาใส่ตู้เย็นไว้ มากินน้ำรอบ กินได้เป็นปี <laughs> อ่ะยกไปเสิร์ฟแกงเห็ดมาแล้วนี่ ครัวน้ารามน้าราม
สวัสดีครับเร็วนะครับก็เอ็นดูสงสารละอ่อนนักเรียนของบางครั้งนะเปิ้น
ว้าว แกงเห็ดครับมาแล้วเนี่ยน้าราม
ละอ่อนแต่งชุดนักเรียนมากำลังเดินข้างถนนบางคนนี่ขับรถ
อ่าอันนี้ออมไก่นะเจ้า
เร็วนะครับนี่น้ำนะครับในถนนก็จะสะเด็นชุดนักเรียนก็จะเปียกขี้เปื้อขี้โคลนก็ต้องพี่น้องก็ต้องหันใจกันพ่องเนาะเอ็นดูกันเนาะก็เป็นห่วงจากรายการตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อประชาชนนะครับซึ่งวันนี้มาดำเนินรายการ
อันนี้วิทยุน้อยพี่สาวเพิ่งมาฟังเอฟเอ็มจัดมา <laughs> ต่อฝ่ามือ วิทยุน้อย พี่สาวเพิ่งมา ยังเยี่ยมเลยครับ อ่ะจิ้มแกงเห็ดดีกว่าเนาะ
โดยผมขุนหมอนกิว
คุณมอนกิว
ร้อยตำรวจโทสมบูรณ์นาแหลมตชดหนุ่มในตาสีเล็กมกนะครับพี่น้องเอย
เอาละครับ
<laughs> ก็ได้รับมอบหมายจากพันตำรวจเอก
แกง แกงเห็ดแกงเห็ด
อดุลศิริสิทธินันท์ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสองค่ายพญางำเมือง
เบาเห็นไหม อืม
นะครับก็มาดำเนินรายการทางสถานีวิทยุตำรวจตระเวนชายแดนเอฟ
เอาได้เอาได้แกงเห็ดอ่ะ ฮ้อนเป่าเห็นหน้ากัน
เอ็ม ร้อยหกเมกะเฮิรตซ์ตำบลแม่จั่วอำเภอเด่นใจจังหวัดแพร่ของเรานะครับ
อืม อื ม
มีข่าวคราวอันไหนจะคือประชาสัมพันธ์
อร่อย ปีนี้กำลังหาได้กินนะ
บอกว่าจากงานเป็นงานบวชงานบุญงานกุศลอันใดนะครับทางอบตหรือว่าเทศบาลใดนะครับ
อื มอร่อยมาก กรุบกรอบกรุบกรอบกรุบกรอบ
หรือว่าหน่วยงานราชการที่จะให้ประชาสัมพันธ์
เห็ดใหม่ครับ ฝนตก
ข่าวสารก็เรียนเชิญนะครับมีเอกสารหรือว่า
ฝนตกห้อนห้อนยางๆนี่เห็ดออกดี
มีโทรศัพท์มาหากันได้อย่าง
อืม
ศูนย์ แปด หกหนึ่ง
เหมาะ
แปด เจ็ด แปด ห้า เจ็ด สาม หรือว่า ศูนย์ ห้า สี่ หก หนึ่ง สาม สี่ ห้า สอง นะครับรายการตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อประชาชนก็พร้อมทับใจกับวันนี้พี่น้องอยากจะฟังเสียงเพลงใดก็แนะนำกันมาได้นะครับ
กำลังหาได้กินในปีนี้ คาบแรก
ซึ่งรายการ
ได้มาสองอย่างเห็ดไข่ก็ได้
เป็นรายการของพ่อแม่พี่น้องอยู่แล้วนะครับเนาะมีข่าวสารครับบ่ว่าจะเป็น
เออกินเห็ดนี่ก่อน
เสียง
อร่อยเลย
ความบันเทิง
ครัวน้ารามน้าราม
ม่วนๆนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์เป็นวันหยุด